สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว 200 รุ่น 7 นะครับ PC 200 รุ่น 7 PC 200 รุ่น 7 นะครับคันนี้ เฮ้ย 200 รุ่น 7 นะครับ เก็บงานให้ใหม่นะครับ ทำสีให้ทั้งคันนะครับ ของเหลวนะครับสลักบุ้งกีไอ้ซีลกระบอกนะครับ ระบบแอร์ เช็คระบบให้นะครับ ใครหาไว้ยกอ้อยนะครับ ฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลหน้านะครับ มาดูคันนี้ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ หรือว่ายืนบ่อนะครับ ตักหินตักทรายได้หมดนะครับ ลองมาดูได้นะครับ 790,000 บาทนะครับ 790,000 บาท เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ600,000 บาทนะครับ ที่เหลือเป็นเงินดาวก็ดาวอยู่ประมาณ แสนกว่าบาท190,000 บาทนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ จบที่ราคานี้เลยนะครับ เก็บงานให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับรุ่น 7 นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ 790,000 บาทนะครับ หน้าแรงนี่ใครยังหา 200 ไว้ใช้งานนะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่รถพร้อมใช้นะครับ แล้วก็คนทุนน้อยนะครับ ทุนน้อย ดาวน้อยผ่อนสบายนะครับ ดาว 190,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ 600,000นะครับ ส่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ 16,000 17,000ประมาณนี้แหละ นะครับ นี่ก็ให้ดูการทำงานนะครับ ตักดินนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อน ตอนมาใหม่ๆนะครับยังไม่ได้เก็บงานนะครับไม่ได้ทำสีเนี่ยไม่ค่อยสวยเลย พอทำไปแล้วนะครับเก็บงานให้สวยดีครับ สวยงามมากนะครับ เยี่ยม ถือว่า กำลังดี สลักเมื่อกี้ก็ทำใหม่หมดแล้วแน่นดีนะครับ เฟรม โซ่บูทไม่มีแตกนะ โซ่บูทไม่มีแตกนะครับแต่โซ่บางหน่อยแต่ก็ใช้ได้อยู่ นะครับ sprocket ประมาณนี้เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับเนี่ย ไม่แตก ครับ ปั๊มนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ถอดปั๊มไม่ออกไปเช็คแล้วนะครับ ถอดปั๊มเช็คแล้ว โซ่ฝั่งนี้ยังได้อยู่นะ นี้ยังหนาอยู่นะครับ บูทก็ไม่มีแตก ล็อกเก็ต 790,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ200รุ่น7นะครับ200รุ่น7ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ สีสันเนื้อตัวนะครับ มีลำโพงนะครับเบาะนะครับ แอร์เย็นนะครับ ภายในก็นี่เลยนะครับ เบาะไม่ขาด200รุ่น7นะครับคันนี้ ข้างหลังเป็นซีดีลำโพงเรียบร้อยนะครับ ภายใน ใครหาไว้ใช้งานนะครับมาดูคันนี้ได้เลยนะครับ200รุ่น7นะครับราคาไม่แพงมากนะครับ 790,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 600,000 นะครับดาว 190,000 บาทนะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้เงินค้ำนะครับลองมาคุยกันได้นะครับดาวสัก 390,000 นะครับจัดไฟแนนซ์ 400,000 นะครับ สบายๆเลยนะครับผ่อนอยู่เดือนละ 10,000 บาท เอวก็แห้งดีแพงนะครับ หนัก หนักฝากระโปรง ใครอยากซื้อนะครับ อยากเก็บตรงไหนเพิ่มก็มาคุยกันได้นะครับนี่ เก็บตรงไหนเก็บคงเก็บเครื่องเก็บ ตรงไหนเพิ่มก็มาคุยกันได้เลยนะครับ ซื้อขายกันไม่ยากนะครับ เรา ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ครับ ใครสนใจก็โทรกิ้งกลางเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0623388688 นะครับ ย้ำนะครับ 0623388688 นะครับ รถตั้งอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับ สนใจก็เข้ามาดูนะครับ มาลองมาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ